สวัสดีครับ ก็มาพบกัน ตอนที่ 4 นะครับ นะฮะตอนที่ 4 ผมจะทำหลายตอน วันนี้ก็ถือว่าเรามีโอกาสนะฮะนี่ฮะมาดูตรงนี้ อันนี้ผมเอา พระองค์ละ20 บาท 50 บาทที่เขาซื้อมาเนี่ยนะฮะ เราเอามาเผยแพร่ แต่ในนี้ เป็นพระที่ผมแนะนำว่า น่าเก็บถ้าจะเก็บพระสีนี้นะครับ พระสีเหล่านี้เนี่ยจะเป็นชันหมากหรืออะไรก็แล้วแต่พระสีก็แล้วกัน ที่มันดูเนื้อยากๆไม่สมควรที่จะต้องเก็บ นะอันนี้ต้องอธิบายท่านฟังนะครับ ไม่สนของเก็บไม่ว่าจะเป็นรองพิมพ์หรืออะไรก็ช่าง นะฮะพระเหล่านี้เนี่ยเขาจะมีทั้งแม่พิมพ์หิน ระบุพศ สีนี้นะครับสีนี้กับสีขาวได้ นะที่มันปลอมยากนะฮะ อันนี้แนะนำให้ท่านเก็บพระ อย่างไรถึงจะไม่ต้องเสียใจทีหลังนะครับ เอาดูที่จอ อันนี้คือตีนิสิงเหนะฮะเห็นไหมครับ อันนี้กี่เท่าผมก็ไม่อยากจะพูดว่ากี่เท่าเดี๋ยวพูดผิด นะฮะพูดผิดเพราะว่าม้วนที่แล้วไปก็ จอใหญ่เห็นกันชัดเจนแล้วก็ลงมาละเอียดลงมาอีกนิดนึง อันนี้ละเอียดสุดแล้วครับ นะละเอียดสุดแล้วเห็นไหมฮะหน้าพระนี่แทบจะมองไม่เห็นแล้วเห็นไหมครับเนี่ย นะ ผมเองยังงงเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นในหน้าพระนะฮะ ขยับนิดเดียวไปเลยนะครับ ขยับนิดเดียวไปเลยเนี่ยเห็นไหมนิดเดียวเองเนี่ยดูได้แค่เนี้ย นะฮะ ดูแล้วรำคาญลูกตาไหมครับเห็นไหมครับ ท่านดูนะฮะ ต้องพลิกอย่างนี้ นะ เห็นไหมฮะ มันดูยาก นะฮะถ้าดูด้านหลังยังพอได้เห็นไหมฮะเนี่ย เจาะดูเนื้อดูได้เลยว่านะเนี่ย เห็นไหมครับ อันนี้เราดูว่าเป็นสีอะไร เนี่ยเอาไว้ดูมวลสาร นะครับ มวลสารที่เป็นดินนะฮะมันก็จะมีเปื้อนๆอย่างนี้แต่ถ้ากล้องที่นู่นมองไม่เห็น นะครับเพราะฉะนั้นท่านจะดูมวลสารต้องเจาะแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ย นะเห็นไหมเดี๋ยวไปให้ดู คือที่ให้ดูอันนี้คือตั้งใจให้ท่านดูมวลสาร นี่แหละดีเจอสักก้อนหนึ่งอย่างเงี้ยโอ้โหดีใจนะฮะเจ็ดโป่ง เจ็ดป่านะฮะ อ๋อไม่ใช่อันนี้เจ็ดท่านะฮะ เดี๋ยวดูต่อไปดูต่อไป อันนี้เหล็กไหลนะครับเหล็กไหลเงินยวง สีใส เดี๋ยวผมดูให้มันมีมวลสาร แล้วจะเจาะให้ท่านดู เนี่ยถ้าเข้าอย่างเงี้ยนะฮะ นี่คืออะไรรู้ไหมฮะ นี่คืออิฐนะฮะอิฐแดงนะครับเดี๋ยวดูหน้าพระเผื่อมีเจอ เห็นไหมครับเนี่ย เอาหน้าดีกว่าของหน้านะฮะ อันนี้เอาไว้เจาะดูมวลสารโดยเฉพาะเลย นะฮะเจาะดูมวลสารโดยเฉพาะเลย นะ นี่ เห็นไหมครับเนี่ย นี่คือเหล็กไหลเงินยวงนะครับ นะ ดูไปเรื่อยๆนี่เห็นไหมครับเมื่อกี้ ไม่เห็นนะฮะ สิ่งเหล่านี้ไม่เห็น ต้องใช้วิธีง่ายๆเนี่ยนะฮะนี่ เห็นไหมครับ นะ เอานะเดี๋ยวจะดูสอนวิธีดูหยกให้ นี่นะครับ อิฐนะฮะ ออกมาชัดเจน นี่เราให้ดูพระแท้ก่อนนะครับ ดูพระแท้ก่อน นี่คือแคนไซต์นะแคนไซต์ นะฮะ นี่หน้าพระนะฮะเนี่ย ท่านดูอาจจะตาลายเพราะฉะนั้นเวลาจะดูมวลสารต้องใช้กล้องอย่างนี้ กล้องเหล่านั้นอาจจะเห็นบ้างนะ แต่ไม่ชัดเจน ดูองค์นี้บ้าง เราถึงจะบอกว่าเป็นอะไรได้ไม่งั้นก็อาจจะหลอกตา นะให้ดูหน้าพระ นี่หน้าองค์พระนะครับ แต่ต้องปรับ เนี่ยปรับนิดเดียวขยับไปแล้วแล้วต้องเจาะวงไม่เกินฝ่ามือ นะฮะถ้าจะดูนะฮะต้องค่อยๆเจาะอย่างนี้ไล่อย่างนี้ไล่อย่างนี้นะถ้าดูด้านหลังก็จะง่ายขึ้นหน่อยหนึ่งแต่ก็ต้องปรับมองให้เห็นนะฮะ เห็นไหมฮะนิดเดียวไปละ เขาเรียกว่าเจาะเป็นที่ที่เจาะเป็นที่ที่ นะครับเจาะเป็นที่ที่เดี๋ยวจะให้ดู องค์ที่มีมวลสารเขียวๆเนี่ยดูที่อันนี้ที่หน้าพระเมื่อกี้มองไม่ชัดนะครับ ตอนนี้ชัดนะฮะคืออิฐนะฮะอิฐ อันนี้ก็คือเป็นเหล็กไหล นะฮะเป็นเหล็กไหล เมื่อกี้องค์ไหนนะที่สีเขียวนี่องค์นี้นะฮะ เห็นไหมครับ อันนี้คือ ท่านเห็นเลยไหมฮะว่าเป็นดินนะฮะไม่ใช่หยกนะครับ ถ้ากล้อง500-600 เท่าจะเป็นหยกนี่เป็นดินนะฮะเนี่ยนะเป็นดิน มันเป็นเนื้อเดียวกับองค์พระนะครับ เพราะฉะนั้นการส่องพระเนี่ยนะฮะผมศึกษามานาน แต่ผมไม่ค่อยได้เปิดตัว นะฮะเห็นไหมครับ ท่านได้สักก้อนหนึ่งเนี่ยนี่คือมวลสารศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะฮะไม่ใช่เลอะเทอะทั้งองค์นะครับ นะดูนะฮะเลอะเทอะที่ผมบอกเลอะเทอะทั้งองค์นะฮะดูนะฮะ นี่ฮะเนี่ยเลอะเทอะทั้งองค์ เห็นไหมครับ ท่านดูปั๊บท่านตีไปได้เลยให้ราคาไปเลย20 50 100ใหญ่เกิน200นะครับ ถ้าราคาสูงกว่านั้นมันก็ราคาเกินมากเกินไปหน่อย อันนี้จำเป็นนะฮะจำเป็นต้องอธิบายให้คนเก็บพระได้ทราบ เกิดเป็นความรู้นะฮะ เป็นความรู้ไว้ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนี่ นะ เห็นไหมครับมวลสาร นี่สีฟ้าแต่ท่านั้นน่ะถ้าเป็นของแท้นะฮะแต่จริงๆแล้วมันเป็นแต้มสี แต้มสีนะครับ เข้าใจนะครับเอาแท้ปลอมเทียบให้ท่านดู ถามว่าตอนนี้ผมกล้าพูดว่าปลอมก็มันยังไม่ได้เข้าพิธีไงฮะ ถ้าเข้าพิธีเสร็จผมก็ต้องบอกว่าแท้เห็นไหมฮะเนี่ยนะอยากให้ท่านชมลึกๆนะฮะชมลึกๆปลอมชุดหนึ่งพระแท้ชุดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวจะให้ องค์ครูให้ท่านดูเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมนี่อันนี้เขาเรียกว่ากาบหมาก แต่เป็นกากหมากที่ ปลอมนะฮะเพราะยังไม่ได้เข้าพิธี เห็นไหมครับมีมวลสารด้วยนะเนี่ยที่ฟ้าเนี่ยเดี๋ยวเจาะให้ท่านดู เจาะได้แค่นี้แหละครับ เจาะทองให้ท่านดูดีกว่า เจาะทองให้ท่านดู เห็นได้ยังครับทองปลอม นะฮะมันปลอมได้หมดแล้วครับ นะตาอะไรก็ปลอมได้หมด นะไม่ใช่ว่าข้างหลังประทับพศแล้วแท้ไม่ใช่ฮะมันสร้างได้หมด นะคือปลอมไม่ได้เรื่องเดียวคือหินทราย แม่พิมพ์หินทรายเนี่ยมีหลวงวิจารณ์คนเดียวที่นำเข้า นะฮะตอนนี้แม่พิมพ์หินทรายมันก็กระจายไปทั่ว เพราะลูกสาวท่านสี่คน นะฮะทวดเฮียงคือทวดรองผม นะครับเพราะฉะนั้นผมพูดได้เต็มปากนะฮะ นะฮะประวัติมีท่านไม่ต้องห่วงให้คดีจบแล้วผมจะมาเผยให้ท่านดูทั้งหมด ประวัติเป็นยังไงเห็นไหมครับเนี่ย นะถ้าแท้ก็คือ7โป่ง7ป่านะฮะแท้ๆนะครับ เห็นไหมอันนี้ เห็นทองไหมฮะ เนี่ยนะฮะ ทองแน่นอนฮะแต่เป็นทองเหลืองนะครับ ไม่ใช่ทองคำ เข้าใจนะครับเยอะแยะนะฮะ คนทำปลอมเนี่ยมันก็ต้องมีวิธีของเขาแต่เป็นอาชีพของเขานะครับ ไปว่าเขาไม่ได้นะฮะ เพราะว่าถือว่าเป็นค่าฝีมือก็แล้วกันนะท่านดูนะฮะ นะเจาะให้ดู เห็นไหมครับ ทองก็เงาเหมือนกันเนี่ยมาต้องเบอร์นิดหนึ่ง แต่เป็นทองเหลืองนะครับ เอานะม้วนนี้แค่นี้ก่อนนะครับ
อย่าลืมนะครับคำขวัญของจีนนะครับ เป็นคำขวัญที่ยิ่งใหญ่ผู้รับมีความสุขนะครับผู้ให้มีความสุขยิ่งกว่านะครับ คำนี้อยากจะให้ ทุกๆคนนำไปใช้นะครับ ควรจะเป็นผู้ให้นะครับ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านที่ได้ชมคลิป ของคุณ TraiThep นะครับ ตอนนี้ศูนย์ก็เปิดแล้วนะครับ ชมเสร็จแล้วมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้สำหรับเกษตรกรนะครับทางเรามีโครงการ นะแก้จนถาวร ภายใต้โครงการ1ปีหลุดหนี้2ปีอยู่ดี3ปีมีเงินฝากนะครับทำไมถึงคำว่าแก้จนถาวรการแก้จนถาวรนี่คือต้องพวกเกษตรกรนี่ก็คือ1ต้องลดต้นทุน2เพิ่มผลผลิต ทางเราจึงสร้างเตา ขึ้นมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้ นะฮะเตาสแตนเลส1ใบ ปุ๋ย1กระสอบมูลค่า 1,000 บาทส่งถึงที่ทั่วไทยนะครับ นี้ท่านลองไปใช้ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้ดีท่านอยากจะใช้เป็นร้อยๆไร่ก็ซื้อเตาลูกใหญ่ไป ดูในคลิปนะครับ เรื่องที่2ลดต้นทุนทางเราสร้างฮิวมิกขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าฝนเทียมฝนแล้งก็ไม่กลัว ฉีดได้ตลอดขวดละ600 บาทแล้วก็ 1 ขวดใช้ได้ถึง10 ไร่ตกไร่ละ60 บาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองดูสักขวดหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องที่3ทางเราก็จะมีปุ๋ย ที่เขาเรียกว่าหมอดินหมอพืชสารพัดหมอนะฮะ ท่านสามารถสั่งซื้อได้กระสอบเดียวนะฮะ 1,200 บาท ให้ท่านทดลองใช้ดูใช้ดีแล้วก็ผลผลิตเพิ่มค่อยสั่งเยอะๆนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องสุขภาพบ่อเลี้ยงปลาเพาะเห็ด เรื่องอื่นๆอีกมากมายดูในคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ
สมัครสมาชิกได้ทันที ที่ Line OA ของศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดินครับ หรือโทรมาที่ 097 297 5146 ได้ทันทีครับ